เอาละครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ มูลไส้เดือนนะครับสามชนิดด้วยกันนะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูเลยนะครับผมมาดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอ เอฟ นะครับอ่านี่เรามีตัวอย่างให้ดู เอ เอฟ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวมันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับผมอ่าประมาณนี้ดูมูลของมันครับ มูลของมันค่อนข้างที่จะเป็นชิ้นใหญ่กว่านะครับ ถามว่าก็ร่วนทั้งหมดเนาะแต่ก็จะมีความที่ เดี๋ยวลองดูนะอ่ะใหญ่กว่านะครับอ่าทีนี้เรามาลองเปรียบเทียบอันที่สองที่กำลังเป็นที่นิยมกันก็คือ Blue Worm นะครับ Blue Worm ตัวมันเป็นไงเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะ นี่คือเจ้า Blue Worm ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่ากล้องไม่โฟกัสอ่ะตัว Blue Worm ก็ตัวเล็กๆเดี๋ยวเราเอามาให้ดูนะอันนี้นะ มูลมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ค่อนข้างที่จะเล็กและร่วนกว่า เอ เอฟ นะนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็สิ่งสำคัญที่สังเกตอีกอันหนึ่งคือ Blue Worm เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะมีความชื้นนิดๆนะกับ เอ เอฟ นะความชื้นจะใกล้เคียงกันให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันแม้ความชื้นใกล้เคียงกันแต่พอมาดูตัวนี้ครับอันสุดท้ายอันนี้เป็นไส้เดือนที่ผมเจอเองนะเป็นไส้เดือนดินนะครับไส้เดือนดินโหต้องบอกว่ามันแห้งง่ายมากนะครับ ปุ๋ยของมันแล้วก็มันมันตัวเล็กอยู่แล้วเนาะตัวของปุ๋ยของมันก็จะร่วน เหมือนกับทรายเลยดีกว่า แห้งร่วนนะครับดูพอเปิดออกมาเนี่ย ต้องบอกว่าข้างบนแห้งแต่ข้างในเนี่ยก็มีความชื้นนิดนึงแต่ไม่เยอะนะครับจะไม่เท่ากับ Blue Worm นะแต่ความละเอียดเนี่ยผมว่าใกล้เคียงกันเลยด้วยความที่มันตัวมันเล็กเนี่ยพอหยิบมาความชื้นก็จะไม่มีนี่ขนาดรดน้ำไปแล้วนะทั้งสามตัวเนี่ยพอดู Blue Worm นะ Blue Worm จะมีความชื้นอยู่ข้างในนะเห็นนะข้างนอกจะดูแห้งๆแต่ข้างในก็ยังมีความชื้นนะครับอ่ะให้ดูสามตัวนี้อีกทีความแตกต่างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแล้วลักษณะตัวมันต่างกันไงครับพันสามตัวนี้นะครับอย่างแรกก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดู เอ เอฟ เอ เอฟ เป็นยังไงนะครับให้ดูนะครับ นี่คือเจ้าตัว เอ เอฟ นะครับอ่าจะประมาณนี้ เอ เอฟ นะครับจะตัวใหญ่นะครับค่อนข้างตัวใหญ่อ่าเขาจะกินค่อนข้างเร็วตัวเป็นสีม่วงนะ ดูนี่ดูตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหมครับอ่า ประมาณนี้มูลเขาก็จะได้ประมาณนี้ครับให้เทียบดูเป็นชิ้นใหญ่หน่อยอ่า มูล เอ เอฟ จะร่วน ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับ Blue Worm นะ Blue Worm จะเอ่อเล็กกว่านะครับนะดูนะ ให้ดูเนี่ยชิ้นใหญ่ พอมาดู Blue Worm Blue Worm จะร่วนละเอียดนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาลองดู Blue Worm ว่าตัวมันเป็นยังไงนะครับ นี่ให้ดูตรงนี้ แตกต่างกับ เอ เอฟ ยังไงปุ๊บ เดี๋ยวเราลากเข้ามาตรงนี้ก่อนนะ จากนั้นจะวาง Blue Worm ไว้ตรงนี้ นี่ ลงมาแล้วเอายังไม่ลง อ่ะให้ดูเจ้า blue worm นะครับนี่ดู ตัวแตกต่างกันเห็นได้ชัดเนาะ blue worm ตัวเล็กกว่าเยอะนะครับแต่ตัวนี้ก็ยังอาจจะยังไม่เต็มวัยนะ อันนี้ให้ดู blue worm ไม่รู้กล้องเห็นเปล่า เนี่ยครับ blue worm มันก็ ตัวเล็กมากเล็กกว่า เอ เอฟ เยอะนะครับผมมาให้ดู เดี๋ยวเอามาเอามาตรงนี้ให้เห็นชัดๆก่อนอ่ะเนี่ยครับ blue worm กับ เอ เอฟ ต่างกันมากและอันสุดท้ายเป็นไส้เดือนดินนะครับที่ผมเจอเองนะใน ต้นไม้นะเป็น ทั่วไปเดี๋ยวให้ดูก่อนแต่นี้มันจะยากนิดนึงนะ โอโอโอเยโอเยโอเยเรียบร้อยนะ อันนี้ไส้เดือนไส้เดือนดินนี่มันจะอยู่ มันจะชอบพฤติกรรมนะครับมันจะชอบอยู่กินข้อดีของไส้เดือนดินเลยเนี่ยคือมันตัวเล็กมากแล้วก็มันชอบเข้าไปกินพวกมูลตัวที่มันเป็นอันก้อนใหญ่ๆนะมันจะมุดได้ดีมากนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะเนี่ยเรามองอยู่อย่างเงี้ยข้างนอกเนี่ยเราภายนอกเราไม่รู้หรอกว่ามันมีไส้เดือนดินอยู่ไส้เดือนเดี๋ยวลองหักดูนะปุ๊บจะเจอไส้เดือนดินนี่เห็นนะ เจอแล้วเห็นไหมครับนี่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 เห็นไหม นี่คือข้อดีของไส้เดือนดินตัวแค่นี้เอง ดูพอเทียบกับ เอ เอฟ กับ blue worm ข้อดีคือมันจะไปชอบชอนชัยนะไอ้ที่ เอ เอฟ มันไม่ค่อยกินเนี่ยไอ้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทำงานดีมากนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมเจอแล้วเราเพาะก็เริ่มเยอะแล้วนะแล้วก็แต่แต่ มันจะละเอียดไงดูดิเห็นนะเห็นนะเห็นเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยมันเข้าไปชอนชัยกินของมันเองนะ นี่อีกตัวไหนเห็นนะเห็นนะนี่ นี่คือไส้เดือนดินแต่ผมไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนนะใครรู้ก็ช่วยบอกด้วย นะครับนะวันนี้อ่ะให้ดู ต่างกันเลยนะครับสามอันนะครับ อ่า และดูมูลของมัน เดี๋ยวผมเอามูลของมันมาโรยไว้นะว่า มูลของมันต่างกันยังไงนะครับอันนี้ อันนี้นะครับอันนี้ เอ เอฟ อันนี้ blue worm แล้วก็สุดท้าย สุดอันนี้เป็นไส้เดือนดิน นี่ ดู มันก็อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยต่างนะแต่อันนี้ถ้าเกิดดูในกระบะจริงๆมันจะแห้งมากตัวไส้เดือนดิน อันนี้ก็จะเล็กมาหน่อยสองนี่เท่ากันเพราะตัวมันเล็กมากดูเห็นตัวมันไหม อ่าแล้วก็ส่วน เอ เอฟ จะเป็นใหญ่นิดนึงนะครับประมาณนี้ครับ ก็ลองดูใครสนใจก็ลองเอาไปเลี้ยงได้นะครับเปรียบเทียบให้ดูจ้า